กินกาแฟค่ะ ตอนเช้า ทุกคนค่ะ ใครที่อยากให้ช่องเติบโตนะคะ ทุกคน ใครที่อยากให้ช่องเติบโตเร็ว หนึ่ง การที่คุณไปเยี่ยมบ้านเพื่อนแล้วมาคิดเล็กคิดน้อยว่า เราไปหาเขาแล้วเขาไม่กลับมาหาเราอ่าเราก็เคยเป็นค่ะ แต่ก่อนเราก็เคยเป็นเราใจแคบมากเลย การเป็นครีเอเตอร์คุณต้องใจกว้างนะคะ ใจกว้างไม่ต้องไปคิดเล็กคิดน้อยค่ะ การเป็นครีเอเตอร์ไปเยี่ยมบ้านใครก็ตามเลื่อนหน้าฟีดเราไม่ต้องหวังให้เขากลับมาหาเรา ที่เราทำไปเราเยี่ยมบ้านเพื่อนไปเยอะๆเยอะๆเยอะๆเนี่ยเพื่ออะไรคะ เพื่อช่องของตัวเองค่ะ เพื่อช่องของเราเอง เพื่อการเติบโตของเราเอง เราทำเราได้ค่ะทุกคนค่ะ เราทำเราได้ ระบบเขาจะเห็นความขยันความสม่ำเสมอของเราเอง ไม่ใช่เพื่อนเห็นนะคะ ทุกคนค่ะ ระบบเห็นค่ะ ใครที่อยากเติบโตเร็ว ใครที่อยากได้ผู้ติดตามมาเร็ว ให้เยี่ยมบ้านเพื่อน ให้มีปฏิสัมพันธ์ด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ ถ้าคุณทำได้ไหมล่ะ ถ้าคุณไม่มีปฏิสัมพันธ์ แล้วคุณทำคลิปของคุณให้ปังๆ ทำได้ไหมล่ะคะ ก็ไม่ได้ คุณจะทำยังไงก็ได้ คุณไปเยี่ยมบ้านเพื่อนแล้ว คุณไม่ต้องไปคิดเล็กคิดน้อยค่ะ ให้ใจกว้างค่ะ ใจกว้าง ใจกว้างเพราะตัวเอง ใจกว้างผลที่ได้มาคือตัวเองได้ ช่องของตัวเองเติบโต ช่องของตัวเองได้ ระบบเห็นค่ะ ระบบเห็นความสำคัญของช่องเรา เห็นความขยัน เห็นความขยันสม่ำเสมอของเรา ไม่ใช่ว่าให้เพื่อนเห็นนะคะ ทุกคน ให้ระบบเห็นค่ะ การที่เราไปเยี่ยมเพื่อนนะคะ ลองเคยเคยทำแล้วค่ะ วันไหนที่ไม่ได้ไปเยี่ยมเพื่อน ไม่ได้ไปปฏิสัมพันธ์ โพสต์อะไรไปก็เงียบ ทำอะไรไปก็ไม่มีใครมาเม้น เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะเราไม่ได้ไปมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อน เพราะเรา อ่า เพราะเราไม่ได้เปิดค่าการมองเห็นในช่องของตัวเอง มันเลยเงียบค่ะ มันเลยทำให้ช่องเราอ่ะมันเงียบ ใครที่อยากเติบโตนะคะ มีเวลาหรือไม่มีเวลาเราก็ต้องแบ่งนะคะ ส่วนเราก็ต้องก็ทำงานประจำเหมือนกัน เราก็แบ่งเวลาโพสต์ แบ่งเวลาเยี่ยมบ้านเพื่อน แบ่งให้เป็นเวลาค่ะ บางคนบ่น บ่นว่าไม่ผ่านสักที ทำยังไงถึงจะผ่านโน่นนั่นนี่ คุณขา แต่ละวันคุณโพสต์น่ะ บางทีห่างกันห้าชั่วโมง คุณโพสต์หนึ่งครั้ง บางทีแปดชั่วโมงค่ะ คุณโพสต์หนึ่งโพสต์ มันจะผ่านได้ยังไงล่ะคะทุกคนคะ คนทำเยอะแยะมากมาย แข่งกันเยอะแยะมากมาย ครีเอเตอร์เนี่ย คนที่เขาขยันเขามุ่งมั่นน่ะ เขาได้จริงๆค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับระบบนะคะทุกคนคะ การเป็นครีเอเตอร์ไม่มีสูตรตายตัวค่ะ ไม่มีสูตรลับและไม่มีสูตรตายตัว ไม่มีสูตรเฉพาะทาง มีอย่างเดียวคือความขยันอดทน แล้วก็คิดคอนเทนต์ให้มันปังๆนะคะทุกคนค่ะ ใครที่อยากเติบโตอย่าไปคิดเล็กคิดน้อยนะคะ ตอนนี้เมื่อก่อนเราก็เป็นแต่ตอนนี้เราทำเพื่อให้ช่องเราเติบโตค่ะ ทุกคนทำให้ช่องเราเติบโตไม่คิดเล็กคิดน้อยค่ะ เราไปเยี่ยมบ้านใครเราไปเยี่ยมบ้านใครเขาไม่กลับมาหาเราก็ไม่เป็นไรค่ะ เราทำเพื่อเปิดค่าการมองเห็นในช่องของตัวเองนะคะ ทุกคนค่ะสู้ๆค่ะ